ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้มีรายงานว่าเชลซีโอเคที่จะปล่อยตัวลูคาคูกลับสู่อินเตอร์มิลานในสัปดาห์นี้ นอกจากนี้ครับยังให้ความสนใจในตัวของโจนาธานคลอสครับแบ็คขวาทีมชาติฝรั่งเศส แล้วก็นีสครับทีมดังจากฝรั่งเศสเนี่ยสนใจที่จะดึงตัวเกป้าไปร่วมทีม ทั้งหมดนี้ติดตามได้ครับใน Blues Today วันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาท วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนอกจากข่าวของลูคาคูแล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจแล้วติดตามได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ แนะนำให้กดไลค์กดแชร์นะครับใน Facebook รวมไปถึงกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยใน YouTube จะได้ไม่พลาดข่าวแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามนะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ New Suzuki Swift GL Plus นะครับ ท้าทายทุกขีดจำกัดสัมผัสดีไซน์สุดเท่ แล้วก็สมรรถนะสุดท้าทายด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้นะครับ ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะครับ เครื่องดื่มที่ทำให้คุณสดชื่นตลอดการดูฟุตบอล 90 นาทีเลยนะครับ วันนี้เรื่องราวที่น่าสนใจก็ค่อนข้างมีหลายเรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะข่าวของโรเมลูลูคาคูมาอัปเดตกันหน่อยครับว่าตอนนี้ดีลไปถึงไหนแล้วนะครับ ทางด้านของดิมาซิโอก่อนเลยครับดิมาซิโอบอกว่ามีรายงานว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยยอมที่จะจ่ายเงินประมาณ 8 ล้านยูโรบวกกับออปชั่นในดีลยืมตัวของโรเมลูลูคาคูนะครับ ซึ่งทาง The Athletic เนี่ยเขาก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยได้ยอมรับข้อเสนอการยืมตัวลูคาคู 1 ฤดูกาลจากอินเตอร์มิลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยอินเตอร์เนี่ยจะจ่ายค่ายืม 8 ล้านยูโรบวก add-on นะครับ ก็ The Athletic นี่เรื่องของตัวเงินใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกันเลยกับดิมาซิโอนะครับ พร้อมตกลงเงื่อนไขค่าเหนื่อยและก็โบนัสต่างๆของนักเตะนะครับ โดยลูคาคูเนี่ยจะตรวจร่างกายในสัปดาห์หน้านะครับ เพื่อย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานอย่างไรก็ตามครับอินเตอร์ ไม่ได้ใส่ออปชั่นในการซื้อขาดหรือเงื่อนไขบังคับในการซื้อขาดนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากจบฤดูกาลอินเตอร์มีสิทธิ์ที่จะส่งคืนเราได้นะครับ ขณะที่แมตต์ลอก็รายงานตัวเลขใกล้เคียงกันครับ บอกว่าดีลยืมลูคาคูเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ด้วยค่ายืม 8 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณ 7 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ โดยเชลซีจะไม่จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะเลยตลอดการยืมตัวนะครับ มันจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ เราเคยจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเครสโปจำได้ไหมฮะสมัยก่อนนี่ยืมตัวปล่อยยืมนะฮะแต่เรายังจ่ายให้นะแต่เคสของลูคาคูนี่อินเตอร์จ่ายทั้งหมดนะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าบอกว่าลูคาคูเนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยลงอย่างมาก เพื่อย้ายกลับไปอินเตอร์มิลานนะครับ ขณะที่ทางเดวิดออลสไตน์นะครับบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างท็อดโบลี่กับยอร์กแมนครับจากบริษัท Roc Nation มีส่วนสำคัญครับทำให้ดีล ยืมตัวของลูกาคูสำเร็จลงได้นะครับก็อย่างที่ผมเคยเล่าไปเมื่อสัก 2 สัปดาห์ที่แล้วบริษัทนี้เขาดูแลลูกาคูอยู่แล้วก็มีความสนิทสนมกับท็อตโบลี่เพราะฉะนั้นการย้ายทีมมันก็เลยค่อนข้างจะง่ายนะครับขณะเดียวกันแมตต์ลอเนี่ยรายงานว่าแม้ว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยจะมีผลงานที่ดีแต่ การกลับอินเตอร์ของลูกาคูเนี่ยสร้างแรงกดดันให้เขาอย่างมากนะครับเขามีส่วนต้องรับผิดชอบและทำให้ทีมมั่นใจว่าจะหานักเตะมาทดแทนและทำผลงานได้ดีจะไม่มีข้อแก้ตัวอีกแล้วในแนวรุกของทีมนะครับคือพูดง่ายๆว่ามีส่วนรับผิดชอบกับการที่พอลูกาคูมาแล้วเล่นไม่ได้อะไรลักษณะแบบนั้นนะทูเคิลก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเลียมทูมี่ครับบอกว่าจากค่าตัว 97.5 ล้านปอนด์เมื่อปีก่อนตอนนี้ดีลยืมตัวเสร็จสิ้นแล้วและมันเป็นหายนะของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับดีลนี้มารีนากานอฟสกายาเสียชื่อมากๆครับทั้งเรื่องค่าตัวและก็ค่าเหนื่อยนะครับแต่ตอนนี้เธอลาออกไปแล้วต่อจากนี้จะเป็นความรับผิดชอบของทูเคิลและโบลี่โดยทูเคิลเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถรีดฟอร์มแนวรุกของทีมออกมาได้นะครับก็เห็นด้วยเลยฮะสำหรับการทวีตของเลียมทัวมี่นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะฮะก็เขาบอกว่าหนต่อไปที่ลูกาคูจะไปสัมภาษณ์กับสกายอิตาเลียนแนะนำว่าน่าสนใจมากๆนะครับอันนี้เลียมทัวมี่ก็คงแบบออกแนวประชดนะประมาณว่าคราวที่แล้วเองสัมภาษณ์แบบโอ้โหพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เนี่ยจะพูดว่าอย่างไรนะครับส่วนเรื่องของข่าวซื้อขายครับผมสรุปมาให้แล้วจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่นของโจนาธานคลอสนะครับแบ็คขวาฝรั่งเศสเนี่ยใน 50 นัดหลังสุดเลยนะครับแล้วก็นักเตะถูกจัดให้เป็นเป้าหมายของทีมหลังจากทูเคิลเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชครับโดยถ้าทีมคว้าตัวโจนาธานคลอสเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าจะเข้ามาเป็นตัว support ให้กับทางรีซเจมส์นะครับอันนี้เป็นข่าวจากนิซ่าคินเซล่าจาก go.com นะครับเพราะฉะนั้นหลายคนกลัวว่าเอ้ยโจนาธานคลอสเข้ามาแล้วจะมาเบียดรีซเจมส์หรือเปล่าผมเชื่อว่าเขาน่าจะมองหาตัวแทนเพราะว่ารีซเจมส์ปีที่แล้วก็เจ็บบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีโจนาธานคลอสเข้ามานะครับนอกจากนี้นิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเขาใช้ชูสคุนเด้นะครับเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวาหรือว่าเซนเตอร์ฝั่งขวานะครับแล้วก็ใช้โจนาธานคลอสเนี่ยเป็นวิงแบ็กขวาซึ่งน่าจะทำให้ทั้งคู่ปรับตัวกันได้ง่ายในการเล่นกับเชลซีนะครับขณะเดียวกันครับนิซ่าคินเซล่าบอกว่าเชลซีเนี่ยจับตาโจนาธานคลอสในตอนนี้โดยนักเตะมีค่าตัวแค่10ล้านปอนด์นะครับโดยทีมพร้อมจะเซ็นสัญญาทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้หากเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันลงตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง ตัวนิซ่าคินเซล่าเขาก็ลงสถิติของโจนาธานคลอสไว้น่าสนใจครับโจนาธานคลอสเป็นกองหลังที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูมากที่สุดใน5ลีกใหญ่ของยุโรปการมีส่วนร่วมคืออะไรฮะทำแอสซิสต์กับทำประตูปีที่แล้วเนี่ยแกยิงไป11ประตูเลยนะครับแล้วก็ทำ5แอสซิสต์มีส่วนร่วมทั้งหมดรวมกันก็เป็น16ครั้งนะครับถือว่าเยอะมากๆถือว่าเป็นแบ็กจอมบุกซึ่งถ้าดูแล้วก็น่าจะเหมาะกับสไตล์ของเรานะครับขณะเดียวกันครับมาก้าครับสื่อในสเปนเนี่ยรายงานว่าเซบีย่ารู้ตัวว่าเชลซีเนี่ยตกลงกับชูสกุนเด้ ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับด้วยสัญญา 5 ปี และตอนนี้ก็รอแค่ท็อดด์ โบลี่กับบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่ให้รีบดำเนินการเจรจานะครับโดยมีบาร์เซโลนาให้ความสนใจแต่เซบีย่าต้องการปล่อยนักเตะทำตามความต้องการด้วยการเล่นให้เชลซีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบรรลุข้อตกลงระหว่างคุนเด้กับเชลซีเนี่ยมันเคลียร์ไปหมดแล้วครับเหลือแค่ว่าค่าตัวจะลงกันที่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับขณะที่The Athletic รายงานว่าดรูสเปนครับย้ายไปร่วมทีมสเปอร์ทีมหญิงแบบไม่มีค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากอยู่กับเชลซีทีมหญิงมานานกว่า 14 ปีโดยกองกลางวัย 29 ปีเซ็นสัญญากับสเปอร์ 2 ปีพร้อมออปชั่น 1 ปีนะครับขณะเดียวกันมีเรื่องของอามาโดโบยาครับแหมเนื้อหอมมากๆมีหลายทีมให้ความสนใจ เขาบอกว่าโบยาต้องการคำสัญญาว่าจะได้เล่นกับทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลหน้านะครับท่ามกลางความสนใจจากทั้งเวสต์แฮม นาโปลี อตาลันตาหรือเอเวอร์ตันโดยเชลซีเนี่ยจะรอจนถึงช่วงปรีซีซั่นก่อนที่จะพูดคุยอนาคตกับนักเตะอย่างที่ผมเคยบอกครับเหมือนกับทางโทมัสทูเคิลก็ต้องการดูฟอร์มโบรย่าก่อนในช่วงปรีซีซั่นแล้วจะหาทางออกว่าจะปล่อยขาดหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยยืมเพราะว่ามันมีข่าวเหมือนกันว่าทางด้านอามาโดโบรย่าเนี่ยนะฮะค่าตัวจะถูกประเมินไว้ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์นะครับนอกจากนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องของอุสมานเดเบเล่นะครับก่อนหน้านี้มันมีคลิปออกมาจาก ESPN FC นะฮะเหมือนว่าแกจะอยู่ต่อตอนนี้ ชัดเจนขึ้นในสัปดาห์หน้าแน่นอนครับโดยทูเคิลแจ้งเชลซีแล้วว่าต้องการร่วมงานกับศิษย์เก่าคนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เปเชไม่ใช่ตัวเลือกของนักเตะและบาร์ซ่าไม่น่าจะอยากเก็บเอาไว้อันนี้เป็นการรายงานจาก CBS Sport นะครับแต่บางสื่อก็รายงานเหมือนกันว่าชาบี้เนี่ยพร้อมจะหันกลับไปเจรจากับอุสมานเดมเบเล่อย่างที่ผมบอกครับตอนนี้ทิศทางเดมเบเล่มี2ทางเท่านั้นคือกลับไปต่อสัญญากับบาร์ซ่าแล้วก็ เซ็นสัญญากับเชลซี2อย่างเท่านั้นเองครับอยู่ที่ว่าจะออกในลักษณะแบบไหนนะครับขณะที่ Daily Telegraph วันนี้ก็ยังมีเรื่องของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเขาบอกว่าสเตอร์ลิงเนี่ยหวังจะจัดการกับอนาคตตัวเองให้เรียบร้อยภายใน2สัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เชลซีเนี่ยยังไม่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการกับซิตี้และยังไม่มีทีมไหนพร้อมดึงตัวนักเตะเช่นกันอย่างไรก็ตามครับการดึงตัวสเตอร์ลิงไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เชลซีปล่อยลูกาคูออกจากทีมแต่อย่างใดไม่เกี่ยวเลยนะครับนอกจากนี้ครับมีรายงานจากสื่ออิตาลีครับอย่างฟุตเมอร์คาโตรายงานว่านีสเนี่ยสนใจที่จะดึงตัวเคป้าไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวนะครับแล้วก็ทางเดวิดออลสไตน์นะครับบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลักๆที่ราฟินญาอยากย้ายไปร่วมทีมครับแม้ว่าอาร์เซนอลจะยื่นข้อเสนอใหม่ให้ลีดส์แล้วครับและเชลซีก็ เป็นเป้าหมายที่2ของนักเตะเหนือกว่าอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์เช่นกันแต่ดูแล้วหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นทางบาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจแต่ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าจะเล็งไปที่แบร์นาโดซิลวาก่อนนะครับผมว่าเขาจะมีเป้าหมายอันดับ1อันดับ2อะไรเงี้ยก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วราฟินญาเนี่ยผมเชื่อว่าราฟินญาก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักของเชลซีนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของซาดิโอมาเน่ที่รอเปิดตัวมีภาพเขาเดินทางไปตรวจร่างกายกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอแค่ชูเสื้อเท่านั้นเองนะครับก็ น่าจะจบวันนี้น่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานจาก Daily Mail บอกว่าแฮร์รี่แม็กควายครับสุดยอดกองหลังเนี่ย จะสละตำแหน่งกัปตันทีมนะครับให้กับคนอื่นแกบอกไม่เอาแล้วแล้วก็คาดว่าคนใหม่น่าจะเป็นดาบิด เดเคอาร์บรูโน่ ฟ r นันเดสหรือว่าคริสเตียโน โรนัลโดใน 3 คนนี้นะฮะที่เหลือก็มีเมื่อวานนี้อาร์เซนอลเปิดตัวทางฟาบิโอ เวียร่าไปแล้วครับ34 ล้านปอนด์เซ็นสัญญากันยาวเลยครับก็ 5 ปีนะครับก็เขาบอกว่าจ่าย 30 ล้านบวกออปชั่นอีก 4 ล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าเซ็นสัญญาไปก่อนเราเรียบร้อยนะปีที่แล้วแกยิง 6 ประตูในลีกนะครับจากการเล่นเป็นตัวจริง 15 นัดในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งของทีมชาติโปรตุเกสนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารที่น่าสนใจขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับในYouTube ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับส่วนใครยังไม่ได้ติดตามความสนุกของการเรียกว่าพูดคุยนะกับน้องโง่เฮงนะครับอีกหนึ่งแฟนเชลซีรุ่นใหม่ก็ขำๆนะครับอย่าไปซีเรียสไม่อยากให้ซีเรียสเพราะบอลมันไม่มีเตะนะฮะอยากให้ดูรายการแบบสนุกสนานกันไปวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ